โอ้ โอ้ อืมขออนุญาต New Game นะครับ อืม อ่า อ่า อ่าอ่ะใช้แล้วกัน อืม ขอเป็นหนุ่มผิวสี อ่ะโอเค เอาคนนี้แหละ game mode เอาเป็น อ่ะ casual จับจับ start ปาบ อืม North J Jones อืม Pick list โอเค confirm เราต้องมาเริ่มที่ melting pot โอเค New day of fish อ่ะ ไป อืม โอเค เริ่มภารกิจกันเลย โอ้ โอ้ กระตุกไหม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไป อืม ว้า เออ อะไรวะ Hello Hi there อืม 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 โอ้ เดี๋ยวนะ โอเค เราไปทำภารกิจกัน ผมรู้มา อ่า คือเมื่อเมื่อเมื่อเล่น อืม อันนี้เป็น focus mode ให้โฟกัส ที่ ป้ายทะเบียน ดูว่า ทะเบียนหมดอายุหรือไม่ อ่ะ อันนี้ไม่หมด เอ๊ะเดี๋ยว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  Monday โอเค มีปัญหาเล็กน้อยเราก็เลยต้องมาเริ่มอัดกันใหม่ สักนิดหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ไม่ไม่เราจะไม่พูดคำว่านะจ๊ะ sorry คือเมื่อก่อนผมก็พูดเป็นปกตินั่นแหละ จนกระทั่งธนูปักที่หัวเข่า อ่า เราจะ วิ่ง อยู่แถวนี้แหละ เนี่ย วิ่งทำ quest ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ คืออ่ะอันน่ะ อันน่ะเห็นอะไรไหมอ่า นี่แหละที่เราต้องการนะดูซิหมดหมดไหมหมดไหม โอเค อืม Open your police computer โอเค อันนี้เราจะจัดใบสั่งให้ไปสักหนึ่ง ticket ก็คืออ่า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  parking meter ปราบ เนื่องจากหมดเวลาแล้วนะแล้วนะ ถ้าทำผิดจะลด ซี พี แต่ถ้าทำถูกเราจะได้ เอส พี อืม เพื่อไปปลดล็อกไอเทม อืมเดิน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 ไฮเดิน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 อะเดิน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 ไหนวะ ขึ้นเตือนแล้วมันหายไปไหนวะอ่ะอะไร flexing wrong direction อ๋อ โอเค จอดรถผิด <laughs> โอ้โหมันจอดหน้าร้านเขาด้วยนะ จอดรถผิดทาง ก็โดนไปสิ อ่า โดนไปหนึ่งข้อหา wrong way wrong way โอเคไหน um position อ่า wrong direction อ๋อ just man just ไหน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 วะ ไหนไหนไหนชายอยู่ไหนไอชายไหนไอชายไหน ทิ้งขยะเหรอ อ่า ทิ้งขยะใช่ไหม ทิ้งขวดเหรอ ไปเก็บเดี๋ยวนี้ไอเฮ้ย เฮ้ย ใช่วะอ้าวตัวบ่งชี้ไปไหนวะ ใช่แหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ่อ issue อ่า littering ตักเตือน
I'll let you go with the verbal warning this time.
ตักเตือน ตัก เตือน ตักเตือนนะ วันนี้ ผม
Thank you, officer.
อารมณ์ดี เนื่องจากอ่า
Have a nice day and
อากาศวันนี้ไม่ร้อนมาก
goodbye.
อ่า ตักเตือนไป อย่า อย่า อย่าให้ อย่าให้แจก ticket นะ อย่า อืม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 เราจะไม่ค่อยเจออ๋ออันนะอันนะอันนะจอดแบบนี้ รถยกเลยดีไหม ยกเลยไหมอืมมันน่ายกจริงๆเลย Coal Town Truck Coal Town Truck อ่า position โอเค on site walker on site walk อืม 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 เมืองนี้มันต้องจัดระเบียบอีกเยอะเลยเนี่ย อืม อืม โอ้ โอ้ อ๋อ นึกว่ารถโดนชนเนี่ย อ่า ไหนทิ้งขยะแล้วเหรอ อ่า อ่า คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง เดี๋ยวขอดูหลักฐานหน่อยนะ ทิ้งขวดอีกแล้วเหรอ อ๋อ ไหนไหนไหน แก้วกาแฟเหรอ แก้วกาแฟเหรอ ไม่ดีเลยนะ อ่าอ่าตักเตือน
I'll just leave you with a verbal warning for now.
ตักเตือน เห็นคนคนสวยนะ
Thank you, officer.
ถ้าไม่สวยนะแจกใบแล้วแจกแจก
Have a nice day and goodbye.
เนี่ยต้องเสียตังค์เกิดมาเป็นคนสวยเอออันน่าทิ้งขยะโอ้โหเมืองนี้แม่งคนมันมักง่ายจริงๆอือหือไม่ไหวแล้วนะคนเดิมมะเนี่ยเฮ้ยคนเดิมนี่จัดสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย ticket ไปเลย
I have to issue you a ticket for littering, which will cost you up to twenty-five dollars.
หลายรอบแล้วนะคุณน่ะผมเจอเมื่อกี้คุณก็ทิ้ง
Really? That's so much money.
วันหลังก็อย่าทิ้งสิถ้ามันเงินมันเยอะนะ
Have a nice day and goodbye.
เอออย่าอย่าอย่าโมโหแล้วนะอืมอืมเนี่ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะปั๊บปั๊บปั๊บเอ๊ะจำได้ว่าอ่ามีปืนกดอันเดเดี๋ยวนะอ่าอ่าอ่าทิ้งขยะอีกแล้วนี่มันอ่ะอ่ะทำไมเมืองที่ผมรักมันมีโอเคโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยแหมพี่แบงค์วงแคลสเหรอเห็นก็เป็นพี่แบงค์นะปล่อยดีไหมอืมอยากปล่อยนะพี่แบงค์แต่ผมเป็นตำรวจน้ำดี Jaywalking พี่แบงค์
I've detained you here because I saw you jaywalking.
ไม่ได้จริงครับผมขอโทษ
No, officer, I did not.
What พี่แบงค์ปฏิเสธกันแบบนี้เลยเหรออยากโดนใบสั่งเหรออยากโดนใบสั่งหรืออ่ะหรือพี่แบงค์หรือพี่แบงค์มีอะไรในตัวไหนขอตรวจหน่อยพี่แบงค์อ่าดูจักแร้เปียกเลยนะอะไรอะ Woman Teach ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่แบงค์เพิ่งไปถอนฟันมาเหรอโอเคผมเข้าใจแล้วอ่าแต่ว่าถ้าผมไม่ทำตามหน้าที่ ซี พี ผมก็จะลดผมต้องขอโทษด้วยพี่อ่า Jaywalking อ่าโอเคโอเคเห็นก็เป็นพี่แบงค์
I won't give you a ticket.
ผมตักเตือนพี่แล้วกัน
I'll leave you with a verbal warning.
Thank you, officer.
โอ้โห ดูแม่งทำเสียง โอ้โห คุณแจกใบสั่งเลยพี่แบงค์นี่
It's fine.
โอเค Have a nice day พี่แบงค์
Have a nice day.
อืม ลบปะ ไม่น่าเลย แบงค์ดู มีอะไร ฟาด ยิงได้ไหม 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 วูอยากยิงพี่แบงค์ อยาก สตันพี่แบงค์ได้ไหม สักทีได้ไหม โอเค เอาอีกแล้วเหรอ ไหน เอ้ย ไม่ไหวเลยคนสมัยนี้ อยากตายกันนั่นเหรอ เขายังไม่ข้ามนะ อ้าวหูหน้าตา ขอเซิร์ฟก่อนเลยแล้วก่อน อืม ไหนไหนไหนอืม ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไหนไหน jaywalking นะ
I've detained you here because I saw you jaywalking.
jaywalking นะ
Yes, but I looked carefully beforehand.
ไม่ได้ มันผิดกฎ อืม เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะ สักหน่อยไหม เฮ้ย ผมปล่อยไม่ได้ดิ ปล่อยก็ผมก็โดนลด ซี พี ดิ
I'm issuing you a ticket for jaywalking.
ไม่ได้ ไม่ ได้
It's going to be about twenty-five dollars.
ไม่ได้
I didn't expect it to be that expensive.
มันแพงวันหลังก็อย่าข้ามสิ
You're good to go. Bye.
You go you go bye เอ้า อะไรวะ อ๋อ ถ้าเขาตอบมาอย่างนี้เราควรให้แค่ตักเตือนเหรอ หรือไงวะ อืม เหนื่อยใจ สวัสดีครับ ตำรวจน้ำดีมาแล้วครับ ใครทำผิดกฎ ผมจะ อ่า อ่า ป้ายทะเบียนเหรอ ป้ายทะเบียนเหรอ ไหนเขาส่งหน่อย โอเค ลากเลยดีไหม ลากเลยดีไหม อืม อืม อ่า โอเค จัดไป หนึ่งใบ หนึ่ง หนึ่งปี รถหรูขนาดนี้ มึงไม่ต่อใบขับขี่เหรอ เอ้ย ไม่ต่อทะเบียนเหรอ อืม คนสมัยนี้ ไม่รู้จะพูดยังไง ว่าแต่มีจักรยานให้ผมสักคันไหม อะ อะ ทิ้งขยะเหรอ ไหน ทิ้งขยะ อ่า พนุม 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 แหม ไอเราก็ไม่ได้มอง แต่ไปเห็นเขาทิ้งขยะได้ไง โอ้ โอ้ เดินมาเสื้อคู่ เอ้ย ยูน่ะ ยูน่ะ เอ้ย ไม่ต้องมายิง ทิ้งขยะใช่ไหม ฮะ
I'll let you go with a verbal warning this time.
ฮะตักเตือนก่อนนะ อย่าให้เจอซ้ำครั้งที่สองนะ
Oh, thank you.
อ่า มันต้องอย่างนี้
You're good to go.
เตือนนะ เตือนก่อนนะ
Bye.
อ่า เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย ที่ห้ามจอดป่าวะ ใช่ดิ เออ ใช่ดิ นี่ อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ special parking เหรอเดี๋ยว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 ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยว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 เอ่อ no parking โอเค Wednesday โอเค จอดได้ เดี๋ยว ถูกปะวะ มันต้องมีที่เก็บตังค์ดิ เฮ้ย เฮ้ย no parking area เหรอ ใช่วะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่ไหมอ่า ใช่ เขาห้ามจอด เดี๋ยวถ้ามีเพลิงไหม้ขึ้นมาละมึงเอ้ย เดือดร้อนคนอื่นอีก อ่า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 เจอแล้ว แหมคนสมัยนี้ มันช่างแบบซื้อใบขับขี่มาหรือไงเนี่ยหืม หืม หืม ซื้อใบขับขี่มาเหรอ ฮะ ไม่ไหวเลย เมืองนี้มันต้องมีตำรวจแบบเราเนี่ยแหละ เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ กดผิด โถเอ๋ย โถเอ๋ย กดผิด wrong direction มัน on sidewalk มือเราไวไปหน่อย โดนหักคะแนนฟรีๆเลย โอ้ ไม่น่าเลยเรา อ่า jaywalking อีกแล้ว เห็นไหมว่ารถน่ะ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวนะ คนที่ทิ้งขยะนี่ โอ้โห คุณนี่ ช่างมักง่ายจริงๆ
I'm writing you a ticket for jaywalking.
ช่างมักง่ายจริง
That will be around twenty dollars.
My lawyer will take care of it.
เออ
Have a nice day and
เออ
goodbye.
เออ ให้มันสำนึกหน่อย เออ คนนี้มัน อ่า ขอรีแลกซ์หน่อยละกัน อืม อืม ฝนจะตกบ่เนาะ โอเค รีบเข้าร่มดีฝ่า ก่อนฝนจะตก อืม เออ เออ อืม น่ารักจัง อืม เอ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังเล่นโทรศัพท์อยู่เลย วางไว้จัง อ่า ขอทักทายแล้วกัน อ่า สวัสดีครับ
Have a nice day and goodbye.
Have a nice day and goodbye <laughs> เอาได้แค่ คุณพระพูดได้แค่นี้เหรอ อืม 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 สวัสดีครับ
Have a nice day and goodbye.
Goodbye เดี๋ยวนะโอ้โอ้โอ้ไหนอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเล่นโทรศัพท์ด้วยงั้นเหรอไม่ได้นะเดี๋ยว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  back back back
I stopped you because I saw you jaywalking.
I saw you because I saw you jaywalking.
Okay, you got me. I'm sorry.
อ่าขอโทษงั้นเหรออ๋ออ๋อมีท่าทีแปลกๆอย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอมีอ๋อเดี๋ยวมีกัญชาด้วยเหรอโอเคโอเค confirm กัญชาอย่างนั้นเหรอ
Your shift is over, officer.
อืมผมรู้แล้วสักอ้ามีแค่โน้ตบุ๊กนี่ไหนไหนขอละเอียดกว่านี้หน่อยอืมท่าทีแปลกๆอย่างนั้นโอ้โห switchblade คุณพระดาบคู่คุณพระโอ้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ back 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 เดี๋ยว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 อันนี้มันทำไงวะเดี๋ยวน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 ะอ่าต้องจับเหรอใช่ไหมอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ carrying อ่า switchblade
I have to arrest you for carrying a switchblade.
โอ้ โหกฎหมายเขาแรงว่ะ
Please, no!
แค่แค่มีแบบ
I need some backup here
แค่มีมีดอะแบบ
to take a suspect into custody.
มีดพกแบบ เออมีดพกอะ
Understood. We're sending the closest transport to your location.
โดนจับแล้วเหรอจริงเหรอ คุณพระโอ้โอ้โหแล้วอยู่หน้าป้อมนี่คุณต้องถึงกับเรียกรถเลยเหรอเดี๋ยวนะเดินเข้าไว้ก็ได้นะไปกับผมกันอะไรอะไรงงไปหมดเดินไปแค่นี้ก็ได้นะจริงจ
I'm parked nearby.
ริง
I'll be at your location soon.
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยอยู่แค่นี้เองอ๋ออยู่มาแล้ว
Hi. I'm here to take your suspect into custody.
โอ้ที่สี่ แปดนะ
Please, do not resist and come with me to the patrol car.
โอ้ ขึ้นรถไปกับผมนะครับเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นก็ได้อยู่แค่นี้วันหลังอย่าพกเบสคู่มานะครับอืม
If I have to.
Good job โอ้ไหนดูซิขึ้นยังไงโอ้ bye bye ผมไปแล้วครับส่งงานก่อนส่งงานกันเอาหน้ากันเปิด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 เอ้ยซุปเปอร์เปิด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 อ่า อืม report วันนี้อย่างนั้นเหรอ แจกใบสั่งซ้ำอย่างนั้นเหรอ โอ้โห อะเดี๋ยวอะไรอ่ะอืม เรดาร์จับความเร็วเหรอ โอเค อ่ะ อาจารย์ไป Call report speed อ๋อ ตรวจจับความเร็วอย่างนั้นเหรอ อืมอ่าอะไรนะ before before landing โอเค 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 accept อันนี้ shift played ไปครั้งหนึ่งครั้ง จริงๆ มันต้องเดี๋ยวมันต้องเล่นให้ครบวันป่ะวะ เนี่ยเพิ่งจะ week อ่ะสี่ day off หรือเราจะเล่นที่เดิมก่อนดี เอาไง อืม มันเลือกได้ป่าวะ อยากเล่นแบบใหม่ก่อนแล้วกัน โอเค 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 ปลาปลาปลาโอ้เดี๋ยวเออโอ้โห เดี๋ยวนะ ออฟฟิศ ออฟฟิศใหม่ คุณพระ โอ้แจก แจกใบสั่งไม่กี่ใบ เปลี่ยนออฟฟิศ เดี๋ยวนะ ยู เอส บี รวมเหรอ โอเคไว้เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าดีกว่า ต้องทยอยทยอยเล่น เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ทำไม เป็นคู่แฝดกับคนนั้นเหรอ อ่ะ ช่างมัน โอเค ไว้เดี๋ยวต่อกัน part หน้าดีกว่า สำหรับ อี พี นี้ดีกว่า สำหรับ อี พี นี้อูลาก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า